มาเลยมาดูกันเลย
มา
อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ตู้เย็นตู้เย็นขออนุญาตเปิด
ขอ
อ๋อได้ได้ค่ะได้เลยค่ะโอ้อัดแน่นเต็มไปหมดเลยค่ะ
นะ อ
เออื
ม
ส่วนใหญ่ก็
นี่ไงบำรุงสุดฤทธิ์
ส่วนใหญ่จะทานที่นี่จะทำสดอะค่ะ
อือหือ
ก็จะมีพวก
ดูทำอะไรบ้างอ่ะ
สารพัดขิงไก่ผัดขิงหมูผัดขิงแกงเลียง
แอบดู
ของร้อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า
อุ้ยมะพร้าว
เผ็ดๆ
เพื่อ
เยอะ
อะไรอย่างเงี้
ทำไม
มาก
ยค่ะ
มาเป็นทลายค่ะกิน
<laughs> ตั้งแต่ช่วงท้องโอ้บำรุงผิวพรรณ
กินกันไป
เขาบอกว่า
ไปถึง
อ๋อเหรอมัน
ฮอร์โมนเยอะ
ค่ะฮอร์โมน
ฮอร์โมนเยอะใช่ไหม
ด้วยใช่ไหมน้ำ
แล้วก็
อันเนี้ย
ค่ะเรื่องผิว
มะพร้าว
ทำไมเราต้องกินร้อนๆน่ะอย่างพวกขิงพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไร
อ่ะเลือก
เขาบอกมันจะมีสารที่ช่วยเรียกน้ำนมจริงๆแล้วปกติเป็นคนไม่ทานเผ็ดไม่ทานของร้อนเลยอันนิดเดียวก็เผ็ดแล้วพริกไทยก็
อืม
อืม
เผ็ดก็ต้องยอมฝืนเมื่อก่อนขิงนี่คือเขี่ยออกหมดเลย
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ต้องนั่งทาน
แต่มันดีนะฉันว่ามันทานแล้วมันแบบว่ามันขับลมขับอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อื
อ่าใช่
นะขิง
ม
ค่ะใช่
เลิศ
เห่อะไหมพ่อ
ก็โอเคครับ
อ๋
เออ
<laughs>
ฉันอยู่ใกล้เด็กแล้วฉันงอนเขี้ยวอ่ะ
อ <laughs> โอ้ยเขาก็แอบเห่อะค่ะก็เดี๋ยวนี้ดีค่ะกลับบ้านเร็ว
อ่า
แน่ แล้วทำอาหารให้คุณแอปบ้างไหมคะคุณสงกรานต์
ก็คงไม่ทำนะแต่ว่าจะเน้นพาไปกินเยอะเพราะว่า เหมือนกับว่า น้ำนมแม่เนี่ยต้องเกิดจากที่แม่เราต้องกิน
ต้อง
ก็คืออาหารต้อง
เข้าไปบำรุงก่อน
บำรุง
ดีอืม
บำรุงเข้าไปนี่แบ่งหน้าที่ดูแลกันไหมคะคุณพ่อคุณแม่
อืม หรือแย่งกันเลี้ยง
แย่งกันเล่นเนี่ย
อ๋อแย่งกันเล่น
<laughs> แย่งกันเล่นก็ไม่ได้แบ่งชัดเจนนะคะก็ช่วงกลางวันก็จะเป็นหลักๆจะเป็นแอฟเพราะว่าคุณสงกรานต์ออกไปทำงานเย็นๆเขาก็รีบกลับมาละกลับมาเล่นใช่ไหม
อืม กลับมาเล่นกันลูกทุกวันเลย
ตอนนี้รออยู่รอคุณสงกรานต์เปลี่ยนแพมเพิร์สค่ะ
อ
เออได้ไหมืเปลี่ยนได้ยังทำได้ยัง
ม
เป็นอย่างเดียวที่ยังไม่ทำ
เหรอ
ก็ไปเข้าคอร์สมาแล้วไม่ใช่
<laughs> ช่วยอาบน้ำอะไรอย่าง
เออ
หรอ
พอดีเขาเป็นผู้หญิงไงฮะถ้าเป็นเด็กผู้ชายโอเค
เงี้ย
มัน
เขา
อืม
ต่างกันยัง
เขิน
เอ
ไงอ่ะ
เป็นอะไรไม่รู้เขา
อ
อ๋อเหรอเหรอเหรอก็ลูกไม่เป็นไร
เขิน ไปเรียน
ใช
หรอก
อาบน้ำวันแรกเนี่ยค่ะพอถึงจะต้องแบบอาบน้ำลงไปถึงส่วนล่าง
่
เออ
เขินเดินหันหลังออกมาเลย
อ๋อเหรอ
อ้าวบอกไม่ได้ต้องหัดทำ
เออไม่เป็นไรลูกเราเองนี่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่เป็นไงมั่งหลงกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
เขิน คุณพ่อคุณแม่คุณสงกรานต์ก็เดินมาเยี่ยม ทั้งวันเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคุณพ่อคุณแม่แอฟก็เหมือนกันคุณแม่แอฟยิ่งเป็นหนัก
ทางวัน
ผมไม่เห่อะเท่าไหร่ไปซื้อบ้านที่เขาใหญ่เลย
อ๋อเหรอเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆหลานเวลาไป
ใช่กลัวเดี๋ยวไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ย
เออ รับขวัญกันยังไงมั่งอ่ะ
ก็มีให้เงินขวัญถุงตามธรรมเนียมแล้วก็
อื ม
สวมทองให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากเลยคงไม่ใช่
แต่ก็ดูท่าทางจะไม่เบานะเพราะว่าได้ข่าวว่าทำทุกอย่างทุก
อืม
step คือต้องมีฤกษ์หมดไม่ใช่แค่ลงมีดนะ
ค่ะก็ไหนๆเราก็
ไหนๆก็ทำมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ได้ฤกษ์ที่ดีทำมาตั้งแต่ต้นใช่ค่ะล่าสุดครบน้องครบ1 เดือนก็ไป อะไรคะตัดผมไฟ
ไฟ
ฮะฮะ
ค่ะก็มีฤกษ์ ที่สมเด็จให้มาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสแล้วเป็นบุญที่ดีของน้องค่ะที่ให้ท่านได้ตัดผมให้
อืม
แล้วก็วันนั้นมีพี่หนุ่มกับพี่เมย์ก็ไปด้วย
อ
พาน้องมายูไป
ืม
อืมอืมอืมนั่นก็โตเร็วมากเลยเนาะนี่เขาบอกว่าเวลาคุณพ่อเนี่ยนะมีลูกออกมาเป็นลูกสาวนะ
ด้วย
คุณพ่อก็มักจะแบบว่าทำตัวเนี่ย
ไว้หนวดไว้หนวด
อ่านะถึงขนาดนั้นไหม
โอ้โหอย่า ไม่มีก็ตอนแรกตอนก่อนเขาคลอดเราก็มีคิดกันว่าแบบว่า
<laughs>
เดี๋ยวโตขึ้นให้เขาไปเรียนเมืองนอกอะไรนู่นงี้ใช่ไหมฮะแต่พอ
อืมอืมอืม
เราเห็นหน้าเขาแล้วเป็นผู้หญิงด้วยเราก็เปลี่ยนแผนเลย
ทำไมตอนแรกคุณถึงมั่นใจว่าต้องเป็นผู้ชายอ่ะมันต้องมีทรายอะไรบอกไหม
คนส่วนใหญ่เห็นท้องบอกลักษณะ
ทุกคนบอกหมดเลย
ค่ะ
ท้องเหมือนท้อง
ใช่
อืมอืมอืม
ผู้ชายค่ะ 90% ทายว่าเป็นผู้ชาย คนนี้เขาก็คิดไปหมดแล้วว่าเขาจะเลี้ยงยังไงเดี๋ยว
อืม อืมอืม
ส่งไปอยู่ประจำอังกฤษเลยอะไรอย่างงี้
แล้วก็ไม่ซาวด้วยโอ้โห
เออ
ใช่ พอเป็นลูกสาวนี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ต้อง
ชอบตรงนี้
เออไม่ต้องไปไหนละ
ไปแล้วเมืองนอก
เห็นว่าวางแผนว่า จะมีให้ทันตรุษจีนปีหน้าอีกคนหนึ่งจริงหรือเปล่าแล้วจะตั้งชื่อว่าน้องตรุษจีนเหรอ
จริงเหรอ ไหวไหมอ่ะถาม
เออถามผู้หญิงก่อนไหมอ่ะ
อู่ ถามผู้หญิงก่อนไหมเออ
ทำผมก็ได้ ตอนแรกผมกะมีสัก3-4
<laughs>
คนพอ
สามสี่คน
แต่ตอนนี้ดูแล้วเดี๋ยว
ไหว ไหวไหมคะ
อาจจะเปลี่ยนแผน
คนนี้เขาเริ่มรู้แล้วค่ะ
เออ
ชีวิต
น่ารักมาก
เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
ก็เปลี่ยนมากอะนะคะ แล้วก็คือเมื่อก่อนนี้เราทำอะไรเราก็ตัดสินใจกันสองคนแล้วก็กำหนดได้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้คนที่เป็นนายเราคนที่กำหนดคือคนนี้
อืม
โดยเฉพาะเขายังเล็กด้วยค่ะ คือเราก็ยังเขาเรียกอะไรยังวางสเกจให้เขาไม่ได้
ฮะ
เราก็ต้องไปตามเขาก่อน
อืมเคยเถียงกันบ้างไหมเนี่ยสองคนเรื่องลูกอ่ะ
มีแน่นอนค่ะคิดว่าทุกคู่ต้องเป็น
เหรอ
ส่วนมากผมกับแอฟจะเถียงกันเรื่องวิธีการเลี้ยงอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
เรื่องที่จะให้เขากินอะไรให้เขานอนหรือว่าจะพยายามแบบคือเหมือนกับตอนนี้เขาเริ่มติดแม่มากๆเลยคือ
อืม
เขาไม่ยอมนอน
คุณอิจฉาหรือเปล่
หึงอะสิหึง
ใช่
า
อะสิ
คือเขาจะพยายามจะฝึกให้เขานอนเปลครับนึกออกไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้
อืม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 
เขาก็นอนเปลไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ทะเลาะกันเรื่องอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆแต่ว่า หลังๆเอาเขามานอนบนเตียงได้ก็ happy ดีก็เลยปล่อย
อืมอืมอืม
โอ้เขาก็ติด
อื
จริงๆคืออยากให้ใกล้ชิดตัวเอง
ประโยคประจำ
ม
ใช
บ้าง
อืมอื่ ม
ขอผมเล่นบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
เออ
ช่วงนี้ก็ ช่วงวาเลนไทน์ช่วงวันแห่งความรักด้วยพอเรามีลูก เพิ่มขึ้นมาในครอบครัวอย่างเงี้ย ในฐานะแบบ สามีภรรยาเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยมันความผูกพันความอะไรมันเปลี่ยนไปไหมมันมีคำว่าแบบหน้าที่เข้ามาแทนหรือเปล่าหรือว่ามันเหมือนเดิมไหม
อืม
ยังสวีทกันเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออความรักมันยังหวานชื่น
อินนี่คือคิดข้ามช็อตไปแล้วกลัวลูกมาแย่งอันนี้ใส่ไม่
อ๋อ
เออ
ดีอ่ะ
ถ้าเรื่องสวีทมันเหมือนกับมันจะมีเวลาแบบสวีทน้อยลงเยอะเพราะว่าโฟกัสทั้งหมดจะอยู่ที่ลูกแต่ว่า
เออ
ในเรื่องแบบความสามัคคีกันขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ตัวแอปและตัวผมแต่ว่าทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะว่าทุกคนนั้นตอนนี้มาช่วย concentrate กันเลี้ยงปีใหม่แล้ว
อืม
พอเรามีลูกเองเนี่ยเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราจะรู้เลยว่า พ่อแม่รักเราขนาดไหน
อืม
เราจะรู้จริงๆเมื่อตอนเรามีลูกเนี่ย
จริงอันนี้คุณสงกรานต์เขาอยู่ๆกลางดึกเขาก็พูดขึ้นมาเลยค่ะที่น้องร้องงองแงงองแงเนี้ยเขาแบบ
ทันทีเลย อืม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 
ผมรู้ละว่าแบบคุณพ่อคุณแม่รักเราขนาดไหนอย่างเงี้ยคือมันต้องบางทีมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่เจอกับตัวแล้วจะรู้ว่าแบบโอ้ยกว่าเขาจะเลี้ยงเรามาแล้วเขาต้องตื่นมาแบบเนี้ยทุกคืนทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ไหม นะ อืม นะเออเดี๋ยวรอโตอีก
แต่ในด้านชีวิตคู่ไม่ต้องกลัว มันอาจจะหมดช่วงตื่นเต้น
อืม
แบบว่าสวีทในลักษณะการเป็นแฟนกันแบบนั้นแต่ว่าเราก็จะเห็นอีกแง่มุมใหม่ๆของคุณสามีเรา <laughs> ซึ่งก็เราจะรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็น่าชื่นชมในบทบาทใหม่ๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออ อืม มันทำให้เรารักมากขึ้นไหม
ค่ะ
นะ
แน่นอนค่ะ
อืม
ส่วนเวลาสวีทก็เดี๋ยวเราก็แอบหนีลูกไปสวีทกันบ้าง
โอเค
เอ
ก็ได
อีกแป๊บห้นึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อ <laughs> คุณพ่อมีความรู้สึกรักคุณแม่มากขึ้นไหม
ก็เยอะเลยครับเพราะว่าโหเหนื่อยนะครับผมก็ยอมรับในความเป็นแม่
อืม
ใช่ไหมเนาะ
ว่าใจเย็นจริงๆ
แหมขอบพระคุณมากให้มาดูหลานอันแสนน่ารักอวยพรคุณหลานดีกว่า นะคะขอให้คุณหลานเนี่ยนะคะโตขึ้นมาแข็งแรงสุขภาพดีน่ารักเป็นที่รักของคนทุกๆคน
แม่กัดฟันทำไม
มันเขี้ยวอะเวลาอยู่ใกล้ๆเด็กอะมันเหนื่อยมันอยากฟัดน่ะเธอเข้าใจคำนี้ไหม นะคะเอ้ยเขารับด้วยนะจ๊ะ
เออ นางรับพ
ขอบคุณค่ะ
ร
โตมาสวยไหมเหมือนคุณแม่ดีเหมือนคุณพ่อด้วยก็ต้องขอบพระคุณมากนะฮะน้องแอฟกับสงกรานต์ขอบพระคุณม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากที่มาร่วมแซ่บวันนี้ค่
ากๆค่ะ
ขอบคุณ
ะขอบคุณครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีคู่แต่งงานเนี่ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยรวมกันเนี่ยเกือบ200 ปีเนี่ย
อืม
และอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาค่ะแต่งงานกันมาอีกทีนึง
โถ
ตอนอายุ80 กว่า
คุณแม่แต่คุณแม่นำไปก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวต้องรีบไป
อ่ะ
check up แผลนิดนึง
ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
อืม ใช่คุณแม่นำไปกับเจ้ไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่
อืม